สบายดีละสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนโบบาพี่น้องพังลาพังไทยต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่่องสาบัวข้ามบ้านนาอีกแล้วเลยกามาพ่มาพอกับชาบัวเมื่อนี้กะมหาน้องชุดใจเพื่อนพ่อแม่พี่น้องเลยกะบได้เขา้ามาหาเพื่อนนี้แต่โลนแต่น,นองพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าเป็นเดือนหรือว่าเหลืองกลัวแล้วนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่เมื่อนี้กะมีโอกาสเน่แวเข้ามาเยี่ยมยามเพื่อน เป็นจังไดอาการทั้งน้องเพื่อนเนาะก็ถ right uh, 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 right right ือว huh ่าในเดือนอ่ชงเดือนหรือว่าชงเดือนลายแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอาการใส่หูใส่ตาของน้องงาเห็นชัดระเบิเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถอดแว่นได้ระวบิเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมนนี้กะชาวบัวกะมากันสองคนมากับทั้งชาวตาเพื่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะจังไดกะเดียวเข้าไปหาทั้งน้องเพื่อนก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะชาวบัวมาหอดอ่า เพื่อนน้องหรือว่าเที่ยงหน้าน้องนี่ก็เงียบพ่อแม่พี่น้องเลยผู้ว่าทางน้องเพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง,นองเนาะไปเดี๋ยวไปหาทางน้องเพิ่นก่อนสบายดีน้องละบสบาดยดีน้องละเดินจะสบายดีเมื่ได้เจอกันแต่โลนเฮนเป็นจังได้สายหูสายตาน้องละเห็นแล้วบ่เห็นชัดแล้วบ่ชัดว์นะบ่เนาะโดยเห็นอยู่ตอนนี้คือย<ม>ังใส่แว่นคือเก่าตอนแดดออกมันยังอยากเรือม แม่เหลื้มเหลือมจ้าอะไรเอ็นไปดินน้ำมูน้ำครูว่านาใกล้ใกล้เลวใกล้เนี่ยนะเบื่อเบื่อตาอย่าเห็นฉากไหนเนาะเน้นไปนั่งไปอู่แต่ว่าถ้าการขึ้นนี่ออกกำลังกายเนี่ยการขึ้นเนี่ยจะบวเรื่องเดือดแสงไฟกับเด็กหน่อยบ้างแสงไฟนี่ยังแต่ว่าเปิดไฟต้องการยิ่งได้ใช้แว่นตาอยู่อืมเถอะเราไปไ็นลยครับสูงก็เราไป็นอไร

เจ้าการย่านโล่งการเห็ุไม่เท่าเนาะแมนไม่เท่าเนี่พอไรอันพอไ้อันเวลาเอาเงินหัวเนาะแมนจึกไหวเขาก็ยืดิ่้ชินก่อนเนาะยังไม่ได้ไปเปล่ยังแต่แต่ว่าถ้าวันหนามืดมันชินควบคุมตัวเองก็ได้เลยนะลบมือลงเลยเลย แบบมันสิแบบบ่มีแฮงเลยแม่นถ้าเจ้าบ่ย่างแฮงๆสิบ่ได้เลยเนาะมันแบบค่อยย่างไปดินเพราะว่าอาการแบบนี้บ่แม่นหยังได้คือเฮานอนดนเด้เด้นอนดนแม่นก็บ่ได้ออกไปใช้4ปีเต็มแม่นบ่เด้อเอยแล้วบ่อืม4ปีบัดนี้เนาะ4ปี4ปีกว่าแล้วเพื่อเฮาสิปรับตรวนี้ได้เด้อเฮาก็ต้องพยายามย่างนะเขาเจ้าสิว่าเขาเจ้ายางบ่ได้แล้วบ่ฟื้นนี่ เอยว่ามันจะบแกแขงแห้งเลยเนาะแมนจะว่าบบชาบวบัวค่ายกำพะแบบยังับปลูกอ่าผักผักบัวแบบแมนอยู่ในห่มพักยังกระตามเลยชาบัถ้าอยู่ในห่มมันจะลมนึงไปโบแขงแห้งงามกับงามอยังแมน,นงามแต่ว่าบแกแขงแห้งเลยเนาะอัน Mosc. นี้อันนี้จะบอกให้น้องเป็นฟังเนห้เป็นเข้าใจด้วยเออกต่เข้าใจน้องอยู่ว่าเออยังไปละเวียนหัวนี่มันก็ปกติอยู่แล้วเนาะ เฮายังมุลสินเน๊ะเท่าพ่อไปใช้ฉันน่ละเพิ่นบัอยู่ถ้าเพิ่นไปเป็แบบไหนไม่ได้เพิ่นไปเห็นไปหนีเพิ่นบอกวะบอกเจ้าอยู่บ่ถ้าว่าเพิ่นจะไปขึ้นเมืองบ้านจะไปไกลเนี่ยเพิ่นจะบอกแต่ว่าถ้าเพิ่นเพิ่นบัวบอกเพิ่นก็หาจะไปแถวมือนี้นะจะลองรับตาแล้วตาถอดให้เออเบิ่งได้บ่ข่าวนึ่งเนาะนิดนึงเนาะนี่ว่ามื่นก็ได้แต่ว่าเอาบ้นกับบุตรว่าเหลื่อมให้รอดฉันนี้กั่เรา แหมือในเฉลี่นละให้มือหเอไอเนี่ยบุหินตาเจ้าแมนยู่อันนึงจังช้างอึอ๋อคอว่าเจ้าว่าตัดแว่นใส่เนาะสาวัวเนาะเจ้ว่าเนี่ยไงังใส่แว่นใส่ตานะเอาเอาใส่แว่นใช่ใหมันเสร็จละเนาะ เพราะว่ามันแบบเลนใหม่เลยเด้ราต้องปัดใหม่เลยเนาะโมเวนสายตาไม่ปกติเลยเวลาเจ้าชายแว่นเจ้าก็แบบลัดตาบอหรือว่าจังไรนะบอเมื่อเนียมื่อเนี่ยเมื่เนี่ยนี่นะโดยมือแสดงว่าเห็นเบมื่อเนี่ยแ่มแอมยังทุ่งยังชาวบันีน้องชุดใจเป็นเบิ่อเนีุ่งนะขนมขนมแล้วให้เป็นไทจ้าวแล้วชื่เอาฝากกูต้นกองชาขนมยังนั่งอ่ะนะเบึงนุกเท่าโคตร ขนมขนมปังขงนมไข่เห็นอยู่เพราะว่าถาดเทานนเกว่าตัง้งตัดเว่นเนะานะจ่บัวเน้นขาววะไม่แม่แว่นว่น,น,น,นมันจะมีแบบกันแดดในตู้ใสยตาเลยดิอยากได้อยูบ่บอกได้แล้วเจ้าต้องอยางได้เนะาะสมมนหมดว่ญญาคุณใหญ่คุณชอยเข้ามานี่เนาะจะต้อง,าองอยางหรืยว่าพอมีเงินอยูบนน่บอกแนะนำพ่อไปตัดให้กนเนะาะจ่าบัว เพราะว่าป่วยไปชีบัได้เลยใช่ป่วยที่เต่นับได้เนาะแต่ว่าถ้าถ้าสมมุิว่าตาบัวเหลื่อมนี่ย่างได้มันบ่ย่างก็ย่างเนี่ยท่แต่แบบมันมันยังหนาวมืดอันนี้แหละน้องมิจะแบบว่านี่แต่ย่างอยู่ทั้งเรื่อนแตแบบว่าาหนาวมืดน้องก็สิแบบ นั่งลงนอนลงบ่เอออยากแนะนําเจ้าว่าเวลายามเช้าเนาะมันจะมีหมอกแม่นบ่ซะบ่อยากให้ถือหมอกือยามนําันเนาะแสงแยามเช้ายามมันเนาะมันไอนเด้ลงไปดินดินอยู่ยังก็ใส่แว่นลงไปโลดแหะเนาะเฮาแข็งแฮงมันก็สาตามันก็สิแงมันเมันยางเนาะแถวใกล้ๆนี่ผมไม้ใกล้ๆเียงเฮานี่กินได้บ่นข้าวโพดนี่ข้าวโพดแม่น มันแต่งมันท่านยิ่ันท่านไม่กินเดี๋ยวกลับมือได้ไหมจ๊ะวะอย่าเป็นนั่นแหละเราพยายามเราเลยเพราะว่าเอ่ยกับอยากให้เจ้านี่เพราะว่าเฮาก็เห็นแน่นอ่เริ่มอาการถือว่าอยากเห็นซัดขึ้นแล้วแม่นยางนี่แหละเท่ห์แุ่ใจแบบนี้มือนี่เงี้ยเอ่ยเห็นบดเล่นมาเห็นอันนี้เจ๊งเนาะตัวนั่งเสิร์ฟหนังสือเห็นแล้วว่าใช่สาวหัวคือแบบ tôi nói sư, mô ừ. hình xin anh ơi tôi luôn xin anh ơi bài luôn xin anh ơi anh ơi anh ơi anh anh ơi anh anh ơi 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 anh anh เห็น้ดนะใใช้เว่นนะนี่ไดละไม่หาสิไมแบบไม่ก็ค่อยเห็นสช่ไหมเนาะน้องนอกไม่เห็นบดอยู่ดอกใา,า,แบบา,ายังนนดงล่เดี๋ยวมาดูดิใบสองใบสองพันเห็นบอแล้วม,มึมี้ยจะใบหาลอยชาวนาได้ไ <laughs> ถือว่าโอเคเ้ยสาวัวใ<ม>ส,สาตาน้องเนาะ<ม>แต่เวลาเพินเ่นถอดแว่นนี่เพิ่นก็รับไปตลอดเนาะ<ม>นแบบบุติน้องเนาะเพราะว่ามันเสพดิแต่ว่ามีแต่ว่าใหา้พยายามตอนไดนเสงแดดบ่ออกอันนี้เฮาก็ลงไปเนาะ<ม>สีแดงๆกับลงินะนางตีนติดดินนี่มันจะแข็งแห้งไว<ม>้เนาะเฮาต้องให้ยางอ่าถ้าจะดีกัตีนเป่าไปโรยยางไปโรดตอาไง เจ้ากับเบิร์กกไม้ใครกุกไม้แล้วก็เซไปใส่จับน้ำสิแหด้ออกความพยายามของเฮาดีนี่ได้เนาะเพิ่นกะบุกพูแนะน้ำเนาะทางพ่อกระบอกพี่ว่าเนาะได่ได้บอกนี่เด็กเราก็อยากให้เจ้าเห็นหงย่อเห็นหงเลยอยากให้เขาโอุกแข็งแรงไม่หน้าชาวบัวแบบเนาะไม่จุกจิกคนนี้นะเสื้อผ้าซักเองนะพ่วเสื้อผ่าวะ ขึ้นจริงย่องน้ำขึ้นมาไอ้สักเออขึ้นใจกันเพิ่งที่บอกลงไปแล้วแหละมือหนากะอย่างลงไปน้ำสาป่าแล้วก็ขึ้นมาพึกน้ำมาได้หน่อย,หอยหหเอห็นได้ใช่เนาะใช่เลยให้แต่ทางชาวโพฮิ่นให้ตลอดก็ไ,ได้เลียวว่าเป็นทางชาวหินนะก็พายายามมื่อนี่เมื่อไงว่จาจะกับซักหนึ่งหรือสองตัวเนาะมันได้ทุกมือน,นะนะให้ว่าแข็งแร้งทำเด้ เพราะว่าช้ำออกกําลังกายได้ใช่ไหมเป็นว่าช้ำออกกําลังกายเด้มาสักผ้าสักยังหีกว่าเจ้านอนอยู่ซื่อแล้วมันบ่มีแรงเลยเนาะอืนั่นแหละพอใจแล้วว่าเอคยบอกนั <laughs> ่นแหนาเขานอนอยู่ซื่อคือว่าวเนี่ยเม่ไปเล่ของแม่ยังกับไปปดในพ่อเลยอ้ายว่าแล้วบอ่าอายนะอาย บอกเพ hmm ิ่นเพิ่นไปอันเพิ่นแตนตอนนั้นเพิ่นมึงมาทันมาเลยอืมึงทันมาอยู่นแหละเน่นเราโคคือทางโคกับวัดเจ๊กชัยใส่ไผ่แล้วกับวัดเราก็เริ่มนับมือเท่าเนาะชาวบัวเจอาศัยเจ้านเนาะเจ้าก็เห็นเด็ดห็นแล้วก็ย่างเขาแข็งแห้งอยู่คนเดียมือแข็งขาชาวบัวเจ้าเบิกน่อยนะมือ ยกขึ้นไหมอือเออโอเคออเคอากระซอาาอย่ากระเลือดก็คือว่ามีสีสันแน,น่นะนะอนสาวน่ะกินข้าวแซ่บอยู่บ้านน้อโดยกินข้าวกับเ<ด>ับี้ยแต่ดมือนะน้องละนี่จินข้าวกับปิ้งปลาปลาอย่างนาะปลาขอกั๊กอ๋อปีงปลาชื่ออาว์บอบาอาอายเป็นปีงอือ อืมออกจากปลาแล้วมียังแน่แต่ละมนอแต่ละวันป้งปลาเพิ่งจะกันเท่อกับใขรต้งมแต่ทองเจ้าเศร้าล้วบอกทองเสียทองไงยังทองเสียคือเก่านะแมนอืมยาก็กินแต่แบบแต่ว่าแบบมันก็จะแบบเศร้ามีเธ่เศร้าอยู่แต่แบบมันสาเศร้าบ่อยเจ้าก็ต้องสังเกตด้ว่าหากินยังพิดโบเนาะแมน บอได้แบบกินกินอาหารไปทัธรรมดาแบบปป้งกีบเป็นแบบปิ้งปลาปิ้งอย่างนี้มั่งก็เป็นถ้าว่าแบบว่าถ้าเธอแบบว่ามันอันแบบมันเช่าแล้วเราได้ชงชะมือของเธอมั่งก็เป็นไปแต่ว่าถ้ามันเป็นยังไม่ไ้สิเป็ดเดือนอันบ่พได้ปวดบ่ปวดมึงเธอก็ปวดมึงเธอกระปวดอือกินยาอยู่มั่งบ่แม่นยานี่คือกินตลอดนะแม้น จะได้แกงซักที่อย่าคุมน้ำตาลซักซักเองนะบ๊วยบ่พ่อซักให้ห้องเยนว่าอันคันนั้นกันเนาะเ้ากับเขาหินเนาะแดีวเรพอยู่วิววันกัเยี่นซากเองหินอะไรเนาะซักบนซักเองบนได้เนาะแต่ว่าถ้าว่าถ้าเยียนซักเองมีการจีได้อยู่ดแต่ว่าแต่ว่ามันต้องมีหายภูมุลให้บ๊เห็นตัวเลขเนี่ย ตัวดรกก็นมันเพื่อนเห็นมนไหนนมันบวเห็นน้อยโดยนั่นแนละเพาะเธอว่าเขากลับลงไปวัดสายตาเบิ้งน้าสาวัวเนาะเขาผ่าตัดออกมาเนาะโลกมาเลยดิเพราะว่าดีใดเขาก็ต้องไใช่เลยเพราะว่าเพราะว่าตาเนาะเดียวเห็นด้วยแต่ดูเห็นเขาหน่อยกับตาคนละสาวัวแต่ว่ามันสิปรับของมันเองเนาะถ้าว่าดีเศร้าเขากบใช่ยูหันได้เนาะ แบบใายๆว่าสายตาเขาสั่นไหมเนขาเจี๋ยวโม่โม่เขาพิชพิชพิเลยเนาะ,ะแสบ,บได้นางสายตาสั่นกะเขาเจ้ใสกันยังไปได้สีิงดริงวเพราะว่าสีประมาณนี้จะว่าบ่เพราะว่าสังเกตเนาะเต็มบ่โทรศัพท์คนจําเต็ม, <c oughs> มเป็นอะไรเนะ <c oughs> งงาะเมืย์วะมาเห็นน้องชุดแจ๋เลิ่นเมื่อยว์วะ <c oughs> อทานผอมกับวิวยู่งแซมเนาะกินข้าวเทียแล้วบอนี่ะด้ยกินแล้าไม่ทานข้าวกับกินข้าวเทียงก็กินแล้วเมนกับข้าวแรงด้วยทานวายๆไปหาทางงาเหยียไปยุบบุญเต็มเหยียบไปอันเดียวน่ามันต้องพยายามหน่อยชาวบ้าแเมนเมนคือเอยว่าเด้อมีแต่ให้แถวคอเห็ดเป็นน้อยบัดสีหย่างสีเคยได้เนาะมีหย่างก็มีแต่ให้แถวคอเห็ดเห็ดเองแลยเพราะว่าเหาก็เห็นแล้วเนาะ ม,มองเห็นแล้วได้แข็งแข็งแต่พิ่นมมยเฮ็ดกะโอ๊ยม่เฮาสิเฮ็ดว่าสิม่ยสิต้องฟืน,นแต่ว่าง่ายๆนะสาบัวขนาดบ่เห็นหุ่งเขาก็ยังซักเองไม่เสียเปลาาว่าซักเองอะ่ะเอี๋ก็จะสิสัมผัสได้ก็คือนอ้องนี่เพิ่นเห็นได้อะไรได้นั่นแหละเดี๋ยวหันนอนพายายามสูดได้นอนเอ้ยพอสิได้ซัมนี้มาเจ้าว่าโอ้เนาะแม่นพอสิเห็น่ะ Cái kia cháu nhầm mũi hình lưỡi nó bớt lái từ, Nó mong hình là nó cả đông tành á, hà, đỉnh, nà như Lùm như ta ra Cái nhầy đi nó Nó ngon sao rồi đi, Nó khen khen cật, nó, ta buồn ta Tựa màu của kinh rồi Khoan tựa bao lạc, ต้องกินไรปินพ่อว่ายากก่อนัน่นแหละเอ้ยว่าพยายามให้เจ้าพยายามแบบลงดินลงยางยามเ้าอะไรหน้อเดอเดินแล้วมาหมึกมาบ้านไหนต้องให้ได้ยางเนาะลงน่องลงดินแล้วพอลงแล้วใครอยู่ได้มาเทไรกันแบบมีแต่บ่วลงคิดว่าบด้อยู่เทียงบด้อยู่เฮือนสมำอยสยี่อยู่ มาเทนาก็ให้แบบง่ายง่ายเราเห็นอ้น้องชุดใจเพ่นมาแล้วเนาะแม่เพป็นอยู่เฮือนได้มือนีอยู่เฮือนอยู่หน้าบ้อนี่ดูแถว่ามามื่อหร่นาเอ้าน้องชุดใจไปใส่อะไ้เนาะเมื่อกี้ทั้งเอื้อยกับว่าเจ้าพอได้อยู่ได้เฉยแม่ตอนมาห้องเดืนเติบนอนโมไมอนีอากาศหนาวเลยหนาววะนี่หนาวว้าวแถวบัวเข้ากันท่อนเดนือกาเหแดดกาได้น้องบาได้หนาวได้เอื้อย มันกูว่าได้เพิ่งเมื่ไงร่มึงเดี๋ยวมึงเอือยมาชวนว่าจนสีใหม่เนาะมันเห็บนองใส่เบอร์เมย์เนาะมันก็ร่มหนาวอยู่นะน้องแต่ว่าเวลาเขาขับลดเห็นเนาะใส่เสื้อคุณเนาะสีน้าหนาวเลยสวยมากกับแดดกะมันแดดวายยาวเลยน้องเนอะสีว่ารับปากเด็กโบได้เหมเอามาถึงจุดนี้เนาะ คนช่วยดือเข้ามาได้เด้ยเผื่อชิมาถึงจุดนี้ได้เจ้าเองก็ยังบมเคยคิดเคยฝันแมนบอล่ะโดยใช่แล้นต้องพยายามมาเพิ่นเป็นไผยเนาะพี่น้องเฮาก็บโมเมนน้อชาบัวเจ้าก็มีแต่นั่งนอนอยู่เทงเป็นโมเมนพี่แม่น้องเพิ่นกัยังชอยยโดยความอ็นดูสงสารเจ้าเจ้าก็ต้องพยายามเจ้าก็ต้องคิดตอวว่าเ้ามือยขฮาต้องนอนเฮาคิดว่าออเพิ่นยังซอยเ้าขฮาต้องพยายามให้เพิ่นเห็นจนได้เนาะ ่าเขาแข็งแหงจะทำงานทำการเลี้ยงอ่อเนาะสักผ้าทูบ้านเก็บกวาดเพือนซ่านแล้วเป็นสาวลได้สั่งเขาอยู่ซื่ออ่ะมันก็คือเป็นอันตบาค,คือว่าเคยตูเลยเนาะมจะาบาวว่าะจะบอแต่เขาได้เห็ดเขาต้องฟืนเห็ดน้ำหน่อยมันจะเอือตัวได้เห็ดโบได้กับได้เดือนไปนี่ก็โอ้ยใส้นหงใส่ตาเขา เก็นช mm. <reci electromagnetic a wooden forward> ัตว์กัวเขาเขาต้องเฮ็ด hết เขาแข็งแคีงปึ๊งมันก็ต้องสีแข็งแคีงเว้นแหละก็ว่าอยังกันเนาะอาการเจ็บท้องปวดทองเจ็บท้องกะกะจิได้เศร้าเนาะแน่นว่าเขากะว่าง่ายๆตัวนั้นมันลำใสเนาะอทั้งสองก็กินเข่าไปนำอยู่ด้วยเมื่อกาจะเกี่ยวกับเมื่อวานนั่นตื่นเนาะแต่ว่าช่วงนี้บริวารเลยเนาะยังบริวารตัแต่วันที่เศร้าไปก่อืน ว่าจะกี่ขึ้นเท่าไรสามร้อยสามร้อยไปอือมันไหนจะต้องคุมน้ำตาลน้ำเนาะอือคุมน้ำเพราะว่าน,น้องก็ชีน้้ำตาลน้องบริสนะมันกับบรมนวเรื่องเตลก่ะบออืน้องก,กินยังเข่าไปกินเข่าเนาะอย่างเข่ามันก็ต้องมีน้ำตาลมันบอกอืออาหารมันก็ต้องมีอยู่แล้วนอนนอวันนี้เหือจะบออกเด้กินแล้วก็นั่งนอนกินแล้วก็นั่งนอนมันเหือ่ได้ออกลงไปลุ่มตลอดตล่าง เท่าพอหยุ่มน้ามียังตั้งใบห่มเจ้ากระลงมไปลุ่มตลอดกระรางหิีว่าได้ไงเราเหนียวมาให้นาออยู่ห่มเจ้าอยากอาบเจ้ากระอาบห่มโข่งมวงเป็นได้ปิดเบ็ดเราบอมาคุงปิดได้เราเห็นเท่าพ่อปิดมาหุงก็ได้แเราเม็นวันหนักทำเองด้วยบอกปิดมาได้ดอกห่อให้เท่าพ่อตามห้คขึ้นเจ้า พ่อและเป็นชีลอ,อ่ะคุณไอชีลอคิดจักกินจะก,ะลก็ลอกโลดเหมือนเนาะร <c oughs> ่างพักร่างหงาเห็ดคือนนาปกติอะไรหน,น่อยเ้าเห็นไหนดิถ้าว่าเจ้ามีแต่ะห้เท่าพ่อเห็ดห้ก็จะได้เคยตัวแล้วบัณเคยแล้วบ่วยอยากเห็ดเด้บ่ยอยากเห็ดไม่แต่ถากินอย่างเดียวเข็นดูแต่ไมีแต่ห้เท่าพ่อเห็ดบ่แม่นห้50ปีการทางมือเนาะแบบย้ำมึงห<ไ>ูแบบ แบบยำถึงนี่แบบวันยำมือไม่ก็ค่ะบ่นม่แต่ยำอ่ะเขาก็หยุ่มนำไห้แล้วก็เขาก็นั่งชักเชื้อผาอยู่ตะลุมตะรางคุละเสื่อกระเทือเป็นห้าวตกผ่าขึ้นมาเนาะยังมือเรยงลงเก็บเจ้าว่ามันจะเที่ยวสาบหวเขาตรงเอากำลังกายม่นบ่นั่นแหละเนาะอยากให้เจ้าเห็นได้เพื่อสุขภาพเขาแข็งแห้งด้วยจ้ะ เหือออกมนน้ำตามันรู้ได้เห็นมอเขาเจ้าควบคุมน้ำตาลน่นอนนี่เจ้านั่งนั่งนอนนอนกินแล้วก็นั่งนั่งนอนนอนมีวาเหอออกอีู่ว่าเหรอเหือแต่ละมือเออสิถามทำปีหนึ่งเจ้านั่งนั่งนอนนอนแบบนี้นาคออนสิออนยามช่วงนี้มันยามหนาบวมเหือออกกําลังกายดีมันก็ต้องออกบ้าจ้ะบวเนะว่าเหนื่อยมาก็ยังมีเหืออยู่ได้หอนเลยนะเราต้องใช้เสือนาแน่แล้วก็ออกกําลังกายแน่เดี๋ยวเฮ็ดให้ตัวเองมีแห้งนะนะ้องเชิญซัก ให้เขาดีขึ้นสู่กโลกตัวนี้ให้มันได้อเนาะพอเพราะเพราะว่าวาวาเนี่อนา,ายคนเนาะเป็นสา,าว้าแต่ว่ารักษาสบบาวแต่ว่าเขาคุมเองดิคุมร่างกายกดิดแค่กขาวูเราป่ะอันนีเจ้าก็แบบยังน้อยยังหนุ่มเนียนยังยังน้อยดิเก็เลยชิาเป็นห่วงนะแต่ดีบอดีกับเขามียาปัวมันหายขาดกันมี่เนาะเพราะว่าเขาออกกำลังกายดิเป็นจังได้แบบมอนนัดไปอีกอยู่บ้านนึงละ ในยังสิได้ไปอีกอยู่่ะยูวันงไทยเป็นวันเีนปีนาเดือนทุกเดือนหกเดือนหกเดือนหกเจ็ดเดือนมแล้วในไปเช็คไปตรวจเพื่อนคนนั้น่ะอืมใช้ตาคนว่าเคนสินนดปีละข้างคนว่าแต่แวว่าปวดตาเจ็บตาแบบักษาอยู่บ้านคุณก็ได้คนหันมานยากคูชัดเจนถ้าก็ไปพุณแน่นาะ หมอบ้านเ้าก็มีเจ้าก็ไปบ ok no. ้านเ้าก็ได้เนาะว่ามันก็ใช,ช่ใจสีบัวลายบ้าหนึ <c oughs> ่งม,มาก็โอปีละข้งเนาะ <c oughs> ปีละข้างเลยว่าเขาอยากไปตอนไหนเขาไปในบ้านเ้าเนาะสาวบัว <c oughs> อืมเลยมันี็สีเสียตาเนาะว่าเจ้าอย่นะาหู่นะว่าเ้าเป็นได้ได้หลโลกมาเลยกะบสองเดือนสามเดือน,ลนแล้วแต่มันยังเสบอย่างสิเขาจะกับสิจัดเวรให่กกามีเนาะโอยเนาะเจ้า่าบอน นั่นแหละเขาก็ต้องศึกษาน้ำโบมันชิว่าฮิบกับฮิอยู่หันได้เลยเศรบก็เสบอยู่หันมันกะเฮาเนี่ยแะสิโบเห็นเนาะถ้าเฮามีเงินกะพ่อไปตัดกะไปตัดบนองเลยเพราะว่าตัดมากกะเฮากับโบได้หายไข่เฮาใช้แบบเขาใส่ในหูในตาเขาเองเป็นของเฮาเองเนาะเป็นตัวเองแน่นอนเลยนั่นเนาะมันบัว่างกระดอกตีเซเว่นตลอดอันนี้ตัวนี้แหละตัวนี้มีแต่มือดิเชื่อนและกันแดดดิเชื่อนละ ตัวนั่นจีตั้งสายตาเนาะันเด็นน้ำสิปรับดาดเปางเฮ้าดิสายตาเฮ้าสําใดเป็นกรวัดซ้ำนั่นดิเพลงบอกตัดแว็ดนี่แหละ่อยถามให้น้องตัวนึงก็ว่าสองพันกว่าบาทคือธรรมดาสิปกเกินสี่ห้าพันหอปะประมานะน้ำเผาคอเลยจะตัดแว่นนี่เพิ่งจิตัดอยู่ห้าเม่รืตัดไม่ในนาเลยเจ้าก็ต้องไปไป บัดไปแทกเบื้งเนาะแม่ในร้านเขาเจ้าบอกว่าให้เอาคนมาแทกสายตาวัดบุญโคนสิดีของเจ้าเองแหละใส่เองใช่เองเขาก็ต้องเนาะแม่ผมมีกต่หาใส่ได้หน่อยเนาะว่าเจ้าสิไปสะดวกสบายพอกระสีวอลมบากเอเวอร์นะอยากแนะนำนของเจพิ่มเนาะเอเวอรก็คือสิดีถุนไล่เจ้ารา้ได้ใส่พอมาแเลยลองปรึกษาเพื่อนเบิ่งเนืองเนือง เดี๋ยวเจ้าพ่อมีเงินเนาะแม่ไถ่ดอกงัวแม่ของเจ้าพ่อกระดาษเจ้พ่องสนนันชั้นพื้นอยู่อันนี้หนึ่งนะข้าห้าสิบห้าเก็บเงินไว้ข้าก็ไม่ได้ไปทางไหนเลยดิแม่รอปีละเท่าก็ต้องมาตัดเกลือใช่กะไม่สช่ดีเนาะเป็นของข้าเองแม่แม่ลองถามเพราะว่าเ้าพ่อแล้วก็อันุไลายเลยดิแม่มีแต่เจ้าเนาะอัน เห็นหุงเห็นยังก็มีแต่เบิ่งคอเบิ่งยาเนาะปรึกษาอันแพทย์เพิ่นเบิ่งเนาะอันน่ะคันในเซโนก็มีดอกห่านที่ว่าเอาลงทามได้ซะบ่อือเาจ้าก็ว่าให้เอาคนมาวัดด้ทุกแจงแม่ชีล่ะ่ออมหัวออมยังก็ปล่อยอยู่นี่และปล่อยอยู่ในู้ควายกแม่นๆเพราะว่าชวนไปเโแม่นไปเฮ็ดเออคันเพิ่นว่าคันเพิ่นว่าเออวัด วัดเล้วยงตัดเว่นให้บ่ได้กะจังว่ากันเนาะแมนเนาะออย่าพูดได้เนาะเกิดว่านามันบ่เกี่ยวกับเลี้วสายตาเขาสิคักสิคักกลัวแว่นเจ้าชายได้นองด่าเยเวลาเจ้าเดียวมาเห็นเอือยอีกเห็นแบบเห็นบ่ชิเจ้งกลัวได้เนาะเิ็นบ่เห็นหงเป็นเซแว่นใครให่นะเมนเป็นอย่งเห็นเันน้เห็นเห็นชุ่มเอือยมืดบนเว่นนั่น ไ่เหาคือมันดำเลยดํดำตัวนั้นมันขีดซัดกลัวได้นอกจ่าตาเท่าเดียวไปสีก็เห็นตาน้องกับบวเหลือมอีกนะมาเจ้ากับไปเที่ยวไปยังโอ้ยขอว่ากลัวคอาคุณนายเจ้าสิได้เห็นยังสิได้ซัดเจนเลยเลยนั่นแหละทางอยู่บ่ถ้าเวลาเจ้าเดียวไปไกลนี่เจ้าก็เห็นอยู่บนนั้นก เห็นอันดูบ่เห็นยูว่าหอดอันน้ำก๊อกคนน่ะใช้สั่งก๊อกแกอยู่ทงไรที่เห็นยูว่าหลัหอดบ่เห็นมอกมาอเห็นโอ้พอเจ้าไปตัดมานี่ก็ถือว่าแมนเจ้าตัดมาก็ถือว่าเห็นชัดเจนกว่าหันเห็นูว่าสันนองละพว่กองเพลิงเห็นอยู่เห็นเบิ่อไรชมว่ามีแต่ว่าน้องเหลือมสินะเดี๋ยวนี้เนาะเวลาถอดเว้นเนาะแมนอืก็อยากให้น้องเพิินได้อ่า แว่นสายตาน้องสาวัวเนาะแมนแมนจะได้จอดีแ no. ต uh. ่ว่าเขายังบุบบัวพอคนมีเงินหรือบัวมีเนาะแต่ว่าถ้าคุณยายคนอยากสอยมากค่ะสอยเขามาได้มันเจ้าก็มีอยู่ว่าสาเดียวนี่น้องว่ะมีบ่าน้ำเจ้าจ้ะโบอืมเจ้าหายแถวพอบ่ะไม่ได้แต่พ่อถึงก็บยังบ่ฮู้วอ่ะอืมน้องบ่ฮู้น้ำพ่อใส่สามแถวพอเนาะโดยให้เขาก็พยายามอยากให้น้องคนได้ เป็นสายตาถ้าคุณรักคุณยัยห็นเนาะแต่สวยเขามาได้กินเอาไว้เนาะเพราะว่าท่านเดียวโคเป็นนี่กกบุญมีกับมีเนาะเขาพ่อคเป็นเหมือนกับสาวบัวเนาะแม่ไม่ใจงานเดียวแบบเดีอวเดียวมาเยี่ยมมายามเยี่ยมาเยี่ยมมมาายเนาะบม่ได้มาแต่ลนเลยเลยเขามาพนันเพิ่นก็ยังบม่ได้เห็นไหนสัมของเพื่อนของเพื่อนกับเพื่อใกล้กันพี่น้องเนาะมาณประมนี้ก็ถือว่าข้างน้องเพิ่นก็เดียวเห็นไกล แต่ว่าเวลาถอดแว่นกะทั้งน้องกะเดือบตาเดือบตาพิ่นกะอยากลับใบอันนี้เจ้ะมืดเต็มหน่วยเลยนหมโดยมันเงินเพิ่มเนาะเงินเงินไหญกะชู่มๆต่อไปคือเงยบอกเด้อถามเบิ่งแถวพอรองเบิ่งเด้อเดือบเนาะเพราะว่าอยากให้ได้นะเพราะว่าจังได้เฮาก็ลงมาถึงจุดนี้แล้วเนาะมันสุดซะเดือบแว่นสายตาเลยโดยโดยไป โอเคเนาะแกช่วยกับได้แสนเด้อโอ้ยบอกแถวพ่อได้ว่าเออมาหาเด้อเด้อทีหอดคือถึงคือเก่าสูดๆเด้อน้องเด้อสบายดีนั่งละสบายดีสบายดีโด้อเด้กะโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยมื้อนี้กะแวะมาหาทั้งน้องชุดใจเพิ่นกะถือว่าทั้งน้องชุดใจกะถือว่าโอ้ยน้องพ่อแม่พี่น้องสายหูสายตาของน้องกะเห็นไก่ได้พ่อแม่พี่น้องเลยกะกองเพื่องคือว่าไก่ตื่นพ่อแม่พี่น้องเนาะกะ ทงน้องเพื่อนกันเดียวเห็นมองเห็นแล้วน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่กะอ่าถ้าเวลาเพิ่นถอดแว่นตาเนี่กะเพื่อนกะเหลื่อมตาหรือว่าลับตาเนยน้นองพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่พ่อแม่พี่น้องเลยก็อยากให้ทั้งน้องเพิ่นไปอ่าตัดแว่นมาใส่ใหม่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะแบ่บัวทั้งฒ่าพอมีเงินหรือโบน้องพ่อแม่พี่นอนะ้องเนาะจังด๋ก็เป็นกำลังใจเห็นทา้งน้องเพิ่นแต่ว่า มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยากช่อยเหลือทั้งน้องเพิ่นก็ถือว่าช่อยเข้ามาไล่พ่อแม่พี่น้องเลยมีอาการของน้องถือว่ามองในเห็นไกลแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่เพื่อนก็ยังโบ้โทดเว้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดือดตาพ่อแม่พี่น้องเลยอ่ะจังไรก็เป็นกำลังใจเห็นทั้งน้องเพื่อนสูสูเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่บบวก็บด้มาแต่ลนนี่ก็เลยมีโอกาส เดบมาหาทางน้องเพิ่นทางแถวคอกับบอ่อยู่มาจับไปอาในมงัวน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะจังใดกาซาบัวกับสีได้กรากบก่บอนพ่อแม่พี่น้องเลยกับผักที่ตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนะาะค่กกดไลค์กดแชร์เพราะมีกำลังใจที่ว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะซาบัวกับสีได้ขอก้าวเข้ามาสบายดีสบายดี